เคล็ดลับฉบับ biker ใช้บริการที่ร้าน Motofiix ยังไงให้คุ้มที่สุด วิธีที่ หนึ่ง จองคิว ง่ายๆ เพียงคุณจองคิวเข้ามาใช้บริการผ่านช่องทางไลน์เราก็มีโปรโมชั่นรองรับคุณอยู่ นั่นก็คือ ห้า คิว ห้า บาท ไม่ว่าคุณจะเข้ามาเปลี่ยนโช้คยางระบบเบรกแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องก็จ่ายค่าแรงเพียง ห้า บาทเท่านั้น วิธีที่ สอง จ่ายเงินสด เพียงจ่ายเงินสดก็จะได้รับส่วนลดทันทีสำหรับสินค้า Brembo พิเศษสุดๆ เพียงชำระเป็นเงินสดหรือโอน รับส่วนลดไปเลยทันที สามเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นปั๊มบนปั๊มล่างเราลดหมด วิธีที่ สาม ซื้อคู่ถูกกว่าสำหรับบิ๊กไบค์สายซิ่งนะครับที่ต้องการเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้ดีขึ้น แต่ก็อยากจะ save งบด้วย เราก็มีโปรโมชั่นดีๆจากทาง Pirelli มาฝากสำหรับ Pirelli Diablo Rosso สามนะครับเพียงเปลี่ยนยางหน้าหลังรับส่วนลดสูงสุดไปเลย ห้าร้อย บาท และรุ่น Diablo Rosso สี่ เปลี่ยนยางหน้าหลังก็รับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง สามพัน บาท เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถช็อปสินค้าหรือบริการได้ประหยัดขึ้นแล้ว เพราะที่ Motofiix ยิ่งช็อปยิ่งคุ้ม รีบหน่อยนะครับโปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเข้าใช้บริการตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย สามสิบสี่ และซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่นก็สามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์ม